ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐ.ร่วมเปิดค่ายเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่ 10 ในจังหวัดภาคเหนือ ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดโครงการค่ายเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่ 10 ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 21-23 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา ณ อาคารสำนักงานสวนสัตว์เชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสถาบันการสร้างชาติได้จัดค่ายเยาวชนสร้างชาติ หรือ NBI Youth Camp รุ่น 10 เพื่อพัฒนาและสร้างเยาวชน ดี เก่ง กล้า บ่มเพาะพลังในการสร้างชาติอย่างเป็นระบบ โดยมีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวต้อนรับ และศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ ประธานสถาบันการสร้างชาติ ให้ความรู้ในเรื่องความจำเป็นในการสร้างชาติ ซึ่งกิจกรรมในค่ายจะมุ่งเน้นการวางรากฐานแนวคิด ค่านิยม ความเข้าใจในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ปลูกจิตสำนึกให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและครอบครัว จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ได้จัดกิจกรรมผ่านทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 72 ชมรมจาก 40 โรงเรียน ในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ และมีผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กว่า 1,500 คน ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนได้รับประสบการณ์ตรงในการพัฒนาตนเอง มีหลักคิดที่ถูกต้อง ท่ามกลางสังคมดิจิทัล สามารถดำรงอยู่ในสังคมเศรษฐกิจใหม่ ให้ได้รับการพัฒนาแนวความคิดอย่างถูกต้องตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน เพื่อที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม ส่งผลดีต่อตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติต่อไป